สวัสดีค่ะ วันนี้มูมูมิมี่เข้าครัวค่ะ วันนี้จะมาทำตุ๋นเนื้อนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีเครื่องตุ๋นเนื้อค่ะ แล้วก็เนื้อค่ะ อันนี้เราซื้อเนื้อเป็นเศษเนื้ออย่างดีนะคะ ซื้อมาจากตลาด โลนึงก็สองร้อยยี่สิบบาท แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่มาก เพราะว่าเดี๋ยวเอาไปต้ม เขาก็จะ หดตัวลงไปอีกอะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปต้มน้ำให้เดือดแล้วเราก็มาตุ๋นกันค่ะ ค่ะ เราตั้งน้ำนะคะ แล้วเราก็ใส่เครื่อง ตุ๋นลงไปเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเครื่องตุ๋นแบบแห้งนะคะ ก็จะมีข่า ข่าแห้ง มีเปลือกมะนาว มีโป๊ยกั๊ก มีอบเชยค่ะ เดี๋ยวรอน้ำเดือด ค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ เราเอาเนื้อใส่กันค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องคนนะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดแล้วเราค่อยคนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรารอแป๊บนึงค่ะ ค่ะ เริ่มเดือดแล้วค่ะ เสร็จแล้วเรามาปรุงเครื่องกันค่ะ ใส่เกลือค่ะ เราก็ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็มาตุ๋นไฟอ่อนทิ้งไว้สักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ แล้วเราค่อยมาดูกันค่ะ ว่าสุกแล้วหน้าตาน่ารับประทานแค่ไหนค่ะ หอมมากเลยค่ะ ค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตักใส่ชามกันนะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่ขึ้นช่ายลงไปค่ะ แค่นี้ก็รับประทานได้นะคะ ถ้าใครชอบเปรี้ยว ใส่มะนาวเลยค่ะ อยากเผ็ดนิดก็ใส่พริกป่นนะคะ แต่วันนี้เราขอทานจืดค่ะ แนะนำนะคะ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ